จังหวัดกาญจนบุรีร่วมรับฟังการประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติครั้งที่ 1/2567 พร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ 18 ธันวาคม 2567 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมแควน้อย ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายทัศน์ เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับฟังการประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ พร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานร่วมประชุมณห้องประชุม 1 ปภ. อาคาร 3 ชั้น 5 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และร่วมประชุมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ พร้อมกันทั่วประเทศ สำหรับการประชุมดังกล่าวมีการชี้แจงการสรุปผลประเมินการจัดงานและหัวข้อเชิงนโยบาย ในงานสัมมนาวิชาการระดับชาติครั้งที่ 16 ภายใต้หัวข้อ สานพลังเข้มข้น สร้างพลังเข้มแข็งเพื่อถนนไทย ปลอดภัย ระหว่างวันที่ 20-21 พฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อลดโศกนาฏกรรมบนท้องถนน รวมถึงการประชุมระดับรัฐมนตรีโลก ว่าด้วยความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 5 พร้อมทั้งเพื่อพิจารณาแผนการบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลและช่วงวันหยุด พุทธศักราช 2568 พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงานเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่อง ร่วมถอดบทเรียนตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนน เพื่อนำไปสู่การกำหนดมาตรการและแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ผ่านกลไกของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับ ทั้งนี้คณะกรรมการเห็นชอบแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 และให้ขยายระยะเวลาช่วงควบคุมเข้มงวด จากเดิม 27 ธันวาคม 2567 ถึง 2 มกราคม 2568 ไปเป็นช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 27 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 โดยให้จังหวัดและภาคีเครือข่ายนำแผนปฏิบัติการไปเป็นกรอบในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 รณรงค์สร้างการรับรู้ ขับเคลื่อนการป้องกันเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ พร้อมทั้งให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด หลังจากร่วมรับฟังการประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ นายทัศน์ เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรีฝากข้อห่วงใยให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกส่วน ปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัด ในฐานะผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน ในการสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ไม่เพียงเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่ให้ปฏิบัติในทุกๆวันต่อไป